พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับผมพิรชัดครับจากพิรชัช ศากยบุตร Channel นะครับผม วันนี้มา ในรายการที่มีชื่อแล้วนะครับ นะพบกับรายการ เล่าให้เป็นธรรม นะครับผม อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สิบสามนะครับตั้งใจมากที่จะ กลับมา เล่าเรื่องนี้ต่อนะครับ เรียกว่า เปิดความลี้ลับ เรื่องอุปทานขันธ์ห้า หรือขันธ์ห้าคืออะไรนะครับ ฟังเหมือนจะง่ายเราผู้ที่ศึกษาแล้วเนี่ยก็คงคุ้นกับชื่อนี้ แต่เมื่อไรที่เราเข้าใจแจ่มแจ้งใน อุปทานขันธ์ห้า แสดงว่าท่านได้ผ่าน การเข้าใจว่าอะไรคือทุกข์ เรียบร้อยแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิ ข้อแรกนะครับในอริยสัจสี่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากไม่ง่ายเลยนะครับ เรามาลองเปิดความลี้ลับของคำนี้ดู <coughs> นะ เดิมทีพวกเราเนี่ยนะ ถ้าไม่เคยมาศึกษานี่จะไม่ ไม่รู้ เรื่องนี้ ในตื้นลึกหนาบางเลยนะต้องยอมรับนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะก่อนนี้นะครับ โดยธรรมชาติพวกเราปุถุชนเนี่ยที่ไม่ได้สดับนะครับ ก็จะ คุ้นเคยกับคำว่า กายและใจ เราจะรู้แค่นี้กายและใจนะครับ ไม่รู้คำว่าจิตด้วยซ้ำจิตคืออะไรก็ยังไม่รู้นะ ยังวิจิกิจฉากันหมดเลยนะครับ รู้แต่กาย เผอิญกายในความหมายของภาษาเราเนี่ยมาจากภาษาบาลีเป็นเป็นรากฐานด้วยนะ บาลีเรียกว่ากายะ นะกายะ นะครับเป็นคำโบราณนะเป็นคำโบราณนะครับผม นะคือก่อนมี ศาสนาพุทธบนโลกแล้วคำว่ากายะก็เป็นธรรมชาติของการเรียกกาย และใจ ใจนี่เป็นเรื่องที่เข้าใจยากมองไม่เห็นนะครับเราจะรู้แต่กาย เพราะฉะนั้น นะมนุษย์ที่มีขึ้นบนโลกแน่นอนครับ เราจะเห็นกายเรา นะด้วยตา หน้าตาเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ร่างกายอย่างนั้นอย่างนี้หรือมองเห็นแขนขาได้นะครับยกเว้นหน้าตา สมัยก่อนก็ต้องดู เรียกว่า ใส่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองนั่นแหละฮะ นะแต่สมัยนี้แหมมันมีกระจก ส่องนะครับทำให้เราเห็น ความเป็นตนอยู่ในกายเนี่ยเป็นปกติ ดังนั้นจึงไม่แปลกจึงมีคำว่า สักกายทิฏฐิ คือการเห็นกาย ว่าเป็นตน เห็นกายเป็นตนเรียกว่าสักกายทิฏฐิ นะครับนอกนั้นจะแทบไม่มีเลยนะครับ แต่เมื่อพูดเรื่องกายอย่างเดียวมันไม่สามารถนำไปเห็น วิธีอธิบายธรรมให้เห็นการทำงานของร่างกายเนี้ย เพราะว่าเราจะเห็นแต่คำว่าเป็นเราเป็นกายเป็นเนื้อหนังมังสา นะครับที่ในคำพระพุทธองค์เรียกว่า กายอันประกอบด้วยมหาภูตสี่ คือดินน้ำไฟลม เราจะรู้ประมาณนี้ นะครับ พออธิบายต่อก็ไม่ได้ ถ้าพูดในในแง่ของเรื่องกายที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยนะ ก็ให้เห็นคำว่ามันไม่เที่ยง นะครับจะบอกคำว่าไม่เที่ยงยังไงมันก็ยากอีก นะครับนะโชคดีที่พระองค์ได้แยกคำว่ากาย ออกมาในรูปของ ขันธ์ห้า คือกายเรายึดกายว่าเป็นเราพอพระองค์แยกมาเป็นขันธ์ห้า ในความหมายว่าเรายังมีอุปทานกับสิ่งนี้อยู่ อุปทานแปลว่ายึด ความยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ห้าอย่าง ได้แก่รูป ก็คือกาย นะแปลงเป็นรูปขันธ์นะครับแต่ในกายโดยทั่วไปของเราก็ไม่รู้สิ่งต่อไปนี้คือ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ แล้วก็วิญญาณขันธ์ ถ้าพูดในมุมของ ขันธ์ห้า ก็จะมีเท่านี้จริงๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับ แต่ถ้าพูดเข้าไปในตัวรูป นะตัวรูปนี่เริ่มจะมีธรรม นะสิ่งปรุงแต่งมากมายดังนั้นรูปขันธ์ห้าก็ถือว่า มันเกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง รูปเกิดขึ้นจากการปรุงแต่งเช่นรูป นะครับเมื่อตายไปจากภพหนึ่งก็ไป ปรุงแต่งรูปขึ้นมาอีกเพราะว่ายังมีเหตุ นะครับ นะยังมีเหตุก็ไม่ ไปรายละเอียดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานะเวลา ในเวลาจำกัดเนี่ย นะขันธ์ห้า ที่มาจากรูป จากกาย นะอีกคำหนึ่งก็คือนามรูป นามรูปนะครับก็คือการเกิดมาแล้วในแต่ละภพนะ เราอยู่ภพมนุษย์ก็เรียกว่ารูป หรือร่างกาย และจิตใจนะครับแต่ร่างกายและใจมันไม่สามารถนำไปสู่การเห็น นะ ในอริยสัจสี่ได้นะครับพระองค์จึงแยกออกมานะเพื่อเห็นว่ามีความยึดมั่นมีอุทานอยู่ในสิ่งเหล่านี้อยู่ห้าอย่าง นะครับก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับ การมีขึ้น ขันธ์ห้ามีขึ้นได้ยังไง นะ ถ้าพูดในมุมมองของอริยสัจสี่ก่อนนะขันธ์ห้าคืออะไรก่อน แล้วก็ขันธ์ห้ามีขึ้นได้อย่างไร และขันธ์ห้าดับได้อย่างไร นะต้องรู้ประมาณนี้นะครับความลี้ลับของมันนะครับหนึ่ง พระองค์ แบ่ง จากกายใจออกมาได้ห้ากองหรือห้าขันธ์เพื่อให้เห็นธรรมชาติการทำงานหรือเพื่อพระองค์จะนำไปสู่การค่อยๆจำแนกธรรมออกมาให้เห็น ให้เห็นการทำงานนะการทำงานในห้าขันธ์มันจะทำไปสู่การเห็นความเป็น อดีตอนาคตปัจจุบัน สำคัญตรงนี้นะ ขันธ์ห้านำไปสู่การเห็นการทำงานเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราไม่สามารถนำไปเห็น สิ่งที่เป็นทุกข์ได้ว่ามันไปเกิด มันไปเกิดได้ยังไง ทำไมมันถึงไปเกิด ขันธ์ห้าอธิบายไปมาพระองค์จำแนกธรรมออกมาให้เห็นให้เป็นภพชาติ ภพชาติ และให้เห็นปัญหาของสิ่งที่เรียกว่าจิต มโนวิญญาณ นะครับ จำได้นะนิ้วนี้จะเป็นรูปนะครับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าผมชี้ตรงนี้แสดงว่าเห็นว่านี่คือจิตมโนวิญญาณอยู่ตรงนี้ ในห้าขันธ์นะเรียกว่าอันนี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์คำเดียว แต่ถ้าเป็นกายใจเนี่ย อันนี้เรียกว่าจิตมโนวิญญาณ นะครับแต่ถ้าแยกในนามห้าขันธ์ก็เรียกว่าเป็นวิญญาณขันธ์ วิธีการทำงานกระบวนการทำงานของสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเข้าใจแล้วจะเข้าใจ อดีตอนาคตปัจจุบัน การวางตัวให้อยู่เป็นปัจจุบันการอยู่ในคำว่าปัจจุบันคืออะไรจะรู้ในขันธ์ห้า นะครับนี่ความลี้ลับของมันนะฮะแล้วก็จะทำให้เห็นเหตุจะทำให้ไปเกิดเพราะอะไรเพราะในห้าขันธ์กระบวนการทำงานจะทำให้เห็นการเกิดภพเกิดชาติ แค่ห้าขันธ์คำเดียวนะฮะดังนั้นคำว่าห้าขันธ์ ที่เราไปยึดไปมีอุทานเนี่ยมันสำคัญมาก ดังนั้นมีผู้ถาม พระตถาคต ว่าพระองค์เนี่ยนะ พร่ำสอนอะไรมากที่สุดในพระธรรมวินัยหรือในสาวกของพระองค์พระองค์ตรัสว่าพระองค์พร่ำสอนบอกสอน อุปทานขันธ์ห้าเนี่ยบ่อยมากที่สุดนะครับเพราะว่าจะให้เขาเห็นว่า ทุกข์คืออะไรอะไรคือทุกข์ พระองค์บอกว่าโดยกล่าวโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าคือทุกข์ นะครับนะ การมีขึ้นของขันธ์หนึ่งนามรูปนี่แหละเกิดมาแล้วแต่ละภพ นะครับ ที่เป็นมนุษย์นะ เฉพาะมนุษย์เพราะว่าภพอื่นโดยเฉพาะเทวดาเปรตหรือสัตว์นรกเนี่ยนะ มันมันเป็นการเกิดแบบโอปาติกะ ไม่อาศัยปฏิสนธิไม่อาศัยพ่อแม่ดังนั้นผมจะพูดเรื่องมนุษย์ เพราะว่ามันจะเป็นการเริ่ม เริ่มเวทนาสัญญาสังขาร ใหม่ นะเวทนาสัญญาสังขารในภพปัจจุบันใหม่ อันเก่าจะอยู่ในรูปของ อนุสัยและก็อุปนิสัย ก็ไม่ว่ากันเอาเฉพาะมันมาเกิดในตั้งแต่มาเกิดเป็นมนุษย์นะ เมื่อใดที่ผัสสะ นิรูปนะมันมีอายตนะภายในมาด้วยตัวก่อกรรมใหม่มันอยู่ตรงนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยตัวก่อกรรมใหม่ นะรออายตนะภายนอกอีกหก ส่วนเมื่อเรามีกายแล้วเนี่ย วิญญาณจะครองรออยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจพร้อมแล้ว มีชื่อเฉพาะเช่น จักขุวิญญาณนะครับ ฆานวิญญาณ ลิ้นเนี่ยฮะชิวหาวิญญาณ โสตวิญญาณ กายวิญญาณกายวิญญาณที่ทั้งหมดเนี่ยนะแล้วก็มโนวิญญาณ นะครับแค่นี้นะฮะ ขันธ์ห้าทำให้เห็น ขันธ์ห้าทำให้เห็นการทำงานเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันแบบนี้ นะครับ เมื่อผัสสะย้อนไปที่เมื่อผัสสะ เกิดมามีผัสสะแล้วเนี่ยตัวนำไปเกิดเวทนาสัญญาสังขาร อันนี้บอกพูดบ่อยนะเพราะมันผัสสะแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดผัสสะทั้งหกอย่างเนี่ย จะทำให้เกิดเวทนาหก เวทนาหก นะครับ นะความพอใจและไม่พอใจที่เกิดจากตาผัสสะทางตาทาง ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยนะ มันจะนำมาสู่พอใจไม่พอใจแล้วว่าเป็นเวทนา เมื่อเกิดแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าจะเกิดสัญญาทันที ความเนิ่นช้ามาแล้วที่สัญญา เป็นเหตุให้เวลาจิตมาตั้งรู้อยู่มันจะเป็นอดีต นี่อดีตมาแล้วนะอดีตมาแล้วนะสัญญาจริงๆก็อยู่ในบรรจุไว้ในในสัญอ่าเวทนาก็บรรจุไว้ในสัญญา แต่พระองค์แยกมาอธิบายต่างหาก นะครับนะมันอยู่ในความทรงจำหมดเพราะว่าเกิดเวทนาเวทนาก็ถูกบรรจุเป็นสัญญา พอใจไม่พอใจจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อมีสัญญาแล้วเนี่ยเมื่อเรามีสัญญาใดๆรู้นั้นรู้นี่หมดแล้วนะมันจะนำไปสู่ เอาความรู้สัญญาเนี่ยไปสู่การปรุงแต่งไปในอนาคต นะเช่น ชั่วโมงหน้า จะเป็นยังไง ฉันจะอยากนั่นได้นั่นได้นี่จะไปนั่นไปนี่จะทำนั่นทำนี่ พรุ่งนี้จะทำนั่นทำนี่จะทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะเดือนหน้า นะปีหน้าอาจจะยาวยาวไปหน่อยหรือมุมมองในการนำไปเกิดเป็นการวางแผนการจัดการการ กล่าวในเรื่องที่อยากจะทำจะได้จะมี นะเรียกว่าการปรุงแต่งปรุงแต่งไปในอนาคตเห็นไหมล่ะครับในขันธ์ห้าสามารถเห็น อดีตคือสัญญา นะครับ แล้วก็ เห็นในอนาคตคือสังขาร และปัจจุบันอยู่ตรงไหน ปัจจุบันอยู่ตรงไหน ในขันธ์ห้าจะทำให้ เราเห็นว่า เราจะ ทำให้ตัวเอง ตั้งอยู่ในปัจจุบันอยู่ตรงไหน ก็คือ อยู่ที่รูปเนี่ยพอร่างกายเรามาเกิดในภพนี้ ตัวนี้เป็นตัวแทนของการมีขึ้นอยู่ในภพปัจจุบันยังไม่ตาย นะครับดังนั้นตัวนี้เป็นปัจจุบันก่อนคือรูปเป็นปัจจุบัน แต่ต่อมาคือ ตัวนี้ฮะตัวตัวปัญหาที่ผมพูดบ่อยๆ จิตมันไม่มีดวงเดียวแต่มันเกิดดับ ตลอดเวลา พระองค์เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งจิตเป็นต้นดวงหนึ่งเกิดเกิดขึ้นดวงอื่นหรือดวงหนึ่งดับไปตลอดเวลา ตลอดเวลา อันนี้เท่านั้นที่เป็น ประจักษ์พยานว่ายังอยู่ในภพมนุษย์ แต่จิตเนี่ย มันไปเกิดในอดีตได้ไปในอนาคตได้ แต่จิตนั้นมัน สามารถจะบังคับ ให้มันมาตั้งอยู่ในปัจจุบันก็คือให้มาตั้งอยู่ในสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันคือให้มารู้ระลึกรู้อยู่ที่กายเมื่อไหร่ เรียกว่าขณะนั้นมีสติสัมปชัญญะ สติ มีขึ้นการระลึกขึ้นอย่างเมื่อไหร่เนี่ย การคิดระลึกให้คิดอยู่ที่สามอา อานาปานสติรู้ลมรู้แล้วนะว่าลมคือรูปคือกายหนึ่งในกายทั้งหลายสองสติปัฏฐานทั้งสี่ ถ้าระลึกอยู่แบบนี้พระองค์เรียกว่า สัมมาสติ เป็นการระลึกในปัจจุบันจิตตั้งอยู่ในปัจจุบันเพราะว่ามารู้ในกายที่เป็นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันนอกนั้นเป็นสิ่งอนาคตและอดีต ดังนั้นเวลาเจริญสมถะนะครับเราจะสงบก็ต่อเมื่อจิตนั้นถูกสติ บังคับให้มารู้อยู่ที่ลมแล้วก็สติปัฏฐานสี่ กาย เวทนาจิตธรรม ด้วยมีสตินะฮะ แต่เมื่อไหร่ที่จิตหนึ่งดับไปจากลมนะหรือจาก เวทนา จิตธรรมที่อยู่ในสติปัฏฐานสี่นะฮะ มันจะมาเกิดเวียนมา หาทิติอีกสามอย่างวิญญาณทิตินะฮะก็คือเวทนาสัญญาสังขารเป็นทิติที่ไม่ใช่ การอยู่การรู้ในปัจจุบัน บอกเข้าใจนะ ทิติคือที่ตั้งของจิต ทิติคือที่ตั้งของจิต เมื่อจิตไปตั้งที่ใดแล้วก็จะนำไปสู่เพราะเราไม่มีสติเข้าไปรู้ว่า พอมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันไม่ไม่มีสติไปคุม เรียกว่าทิติสามอย่างเนี้ย เมื่อจิตไปตั้งเมื่อไหร่มันจะเพลินพอใจ คำว่าเพลินพอใจมีเวทนาได้เมื่อไหร่ในนี้ปุ๊บเรียกว่า จิตผูกติดกับอารมณ์ เป็นอำนาจแห่งความเพลิน นะเวทนาที่ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นวิญญาณทิติทันที วิญญาณทิติอ่าเป็นภพ วิญญาณทิติคือภพอ่าเห็นไหมครับขันธ์ห้าบอกว่าอะไรคือภพ ภพที่เกิดของจิตก่อน เราฝึก แต่ถ้าเรากายตายไปเนี่ยนะฮะอันนี้มันจะพาเราไปไปเกิดตามภพเหล่านี้ แต่ภพไหนไม่รู้ล่ะเรามีอารมณ์แบบไหนอยู่ เราผูกติดอารมณ์ไหนอยู่นะครับ กามพยาบาทเบียดเบียนอยู่ไหม นะกาม มากๆในกามอยู่ นะหรือว่าจิตผูกติดกับความพยาบาทความเกลียดความชังความโกรธหรือว่าจิตผูกติดกับ การเบียดเบียนอยู่นะ ภพที่ท่านไปได้ตรงนี้ เมื่อกายตายเนี่ยโอ้โหไม่น่าพิรมเลยฮะ นะ แต่ถ้ายังไม่ตายแค่มาตั้งอยู่ในเงี้ยแล้วเป็นการพยาบาทการพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย มันก็แสดงออกทางสีหน้าตาในรูปที่เป็นปัจจุบันแหละความโกรธขึ้นมาหน้าแดงหูอารมณ์ออกหูหน้าตาแดงกล่ำแล้วเนี่ย นี่ขนาดมันปรากฏในปัจจุบันเนี่ย แต่ถ้ากายปัจจุบันตายแล้วมันไปปรากฏตรงนี้เมื่อไหร่อะจบเฮเลยนะฮะภพนั้นไม่สวยเลยนะครับโอเคนะเห็นไหมครับ ถ้าอยากอยู่ปัจจุบันนะฮะพระองค์ให้ นำสิ่งที่เรียกว่าจิต ให้มา ระลึกรู้ แบบสมาธิก็คือ ลมหายใจและก็ สติปัฏฐานสี่ หรือขณะมีสติอยู่ ที่เป็นสมถะ ก็สามารถนำ เข้าไปขอ ความรู้จากสัญญาภายใต้สติสมสมถะอยู่นะ ไปนำความระลึกได้ ในสัญญาสิบประการโดยเฉพาะอนิจจสัญญาและก็อนัตตสัญญาเนี่ยเอามาใคร่ครวญซะ ก็จะเป็นการเห็นธรรมในธรรมทันที เห็นธรรมในธรรม นะเห็นธรรมในธรรม โดยอยู่ในปัจจุบัน นะครับดังนั้นเวลาเราเจริญสมถะวิปัสสนา ก็คือเรากำลัง นำจิตมารู้ลม เพื่อให้เป็นอารมณ์เดียวจนจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่น คือจิตไม่ไม่ดับ นะไม่ดับไปแล้วในจิตดวงนั้นมารู้แล้วไม่ดับลง จิตตั้งอยู่ได้นานแล้วก็ตั้งมั่น ส่วนมากเราจะจิตมานิดหน่อยแล้วก็ดับ ไปนู่นไปนี่ พอรู้มีสติก็เอามารู้ลมดับไปอีกไปรู้นั่นนี่ดังนั้นจิตเราเลยไม่ตั้งมั่นสักที เพราะว่านิวรณ์ห้ามันเอาไปกินนิวรณ์ห้ามันเอาไปกินมันทำให้เรารวมสมาธิได้ยาก นะครับ รวมสมาธิได้ยากนะครับดังนั้นการเพียรเผากิเลสก็คือการนำจิตมารู้ลมอยู่เช่นนั้น นะครับ แค่นำจิตมารู้ลมก็ถือว่ายากอยู่นะครับจนกว่าเราจะเพียรหัดทำได้สมบูรณ์ขึ้น ก็จะได้รู้ว่าการนำไปเจริญสติปัฏฐานสี่ก็จะบริบูรณ์ขึ้นทันที นะครับการรู้ลมบริบูรณ์ทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์นะฮะ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์จะทำให้เห็นวิชชาและวิมุตติเห็นไหมครับแค่เอาจิตมารู้ลม นะครับ แต่ถ้าใคร ทำสมาธิโดย เอาจิตไปรู้ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ย <laughs> เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะเพราะท่านไม่ได้ยินได้ฟังครับผู้เจ้าท่านก็เลยเพี้ยนมาจนถึง มิจฉาสติ ระลึกในสิ่งที่ไม่ชอบ ดังนั้นสมาธิที่ได้ก็ต้องเป็นมิจฉาสมาธิ ชัดเจนนะฮะแต่พระพระองค์ก็คือต้องเดินมรรคแปด มันจะสมบูรณ์ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ ท่านต้องผ่านสัมมาทิฏฐิสองอย่าง นะครับจึงจะเดินมรรคได้เมื่อเดินมรรคคนเดินมรรคเนี่ยก็คือจะต้องมา ทำให้ แม้แต่จะเข้าสมาธิ ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ก็ต้อง เป็น สมาธิ ที่สัมปยุตหรือประกอบด้วยอานาปานสติเรียกว่าอานาปานสติสมาธิอีกคำหนึ่งนะครับ ถ้าใครอาจารย์ท่านใดพาไประลึกในสิ่งอื่น โดยปราศจากอานาปอานาปานสติ นะก็ให้เป็นไปได้ว่า ฌานแปลว่าเพ่งเนี่ยท่านไปเพ่งอะไร เพ่งนั้นเป็นไปตามคำพุทธเจ้าหรือไม่ มันก็ยังมีอีกหลายเพ่งอยู่นะนะแต่ ล่าสุดที่พระองค์นำมาให้เพ่งก็คืออานาปานสติจะละเอียดประณีต กว่าการเพ่งอื่นๆการเพ่งอื่นนะฮะ นะการเพ่งอื่นนะครับ เห็นความลี้ลับของขันธ์ห้าหรือยังครับ เห็นความลี้ลับของขันธ์ห้ายังครับ คุมจิตมโนวิญญาณ เมื่อเรายังยังยังยึดเขาอยู่นะ แต่เรายังอาศัยเขา และกายเนี่ย กายที่เราเรียกว่าเป็นตนเนี่ยอันนี้ก็เป็นตนจิตจิตที่เราเรียกว่าเป็นตนยังยึดว่าเป็นตนอยู่เนี่ยกายก็ยึดว่าเป็นตนอยู่เราจะพึ่งตน โดยการให้ตนทั้งสองอย่างที่เรายึดเนี่ย แต่เราออกแล้วล่ะพยายามเห็นแล้วว่าเราจะออกจากมันพยายามหาทางละออกอยู่ แต่ต้องอาศัยมันก็คือพึ่งตนสองอย่างเนี่ย และตนตนสองอย่างนี้ก็คือเป็นธรรมอีก เป็นธรรม <laughs> เรากำลังศึกษาธรรมอยู่ก็คือรู้จักตนสองอย่างเนี่ยจน เห็นประโยชน์ของมันอยู่และใช้ประโยชน์จากมัน เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมเพื่อให้เป็นญาณนำไปสู่การหลุดพ้นในที่สุด สามอย่างนี้เป็นทิฏฐิ ที่ไม่ดีนะทำให้เราเหินห่างออกจากฌานทำให้เรา มีกิเลสอยู่กับกิเลส ทั้งหมดที่เรียกว่าขันธ์ห้ากลายเป็นว่ากายและใจที่เราเข้าใจ นะกายและใจที่เราเข้าใจ นะครับ นะ พระพุทธองค์ ตรัสอีกหนึ่งว่า ในความเป็นตนเนี่ยนะ ปุถุชนจะยึด เข้าไปยึด กายว่าเป็นตน หรือยึดจิตว่าเป็นตน หรือไปแยกว่ากายและจิต อย่างหนึ่งนะไปยึดว่ากายว่าจิตถ้ายึดกายและว่าจิตหรือ ชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่งเนี่ยการรักษาพรหมจรรย์เกิดขึ้นไม่ได้แต่พระองค์เรียกร่างกายนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเช่นจิตเป็นต้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดเวลา นี่คือความลับ ความลี้ลับของขันธ์ห้า โอเคครับ อี พี นี้ก็ นะเอาไว้แค่นี้นะครับนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็นำความคิดความเห็นนี้ไปประกอบเป็น ปัจจตังต่อไปนะครับสวัสดีครับ